เครื่องยนต์ ZT 155ค่ะ ใส่นก NT 16หางยาวนะคะตัวนี้ จัดส่งลูกค้าอำเภอจังหารค่ะ ลูกค้าบ้านนานะคะตำบลจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มารับ ZT 155แล้วก็นก NT 16หางยาวนะคะ เซตนี้ราคา 99,500 บาทนะคะ 99,500 บาทไม่รวมท่อนะคะ ก็ ส่วนตัวนี้นะคะลูกค้าจากอำเภอเสลภูมินะคะจังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะ ก็ กำลังเดินทางมารับตัวนะคะแล้วก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะส่วนตัวนั้นนะคะนก NT 141ก็ไปที่ ลำชีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนก141ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น New Max นะคะรุ่นใหม่นะคะนก141ตัวนี้ 45,000 บาทนะคะนก New Max เตรียมไว้ให้ลูกค้านะคะฆ้องชัยนะคะตำบลลำชีกำลังเดินทางมารับที่ร้านนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่ สั่งซื้อนะคะเราก็จะเร่งประกอบแล้วก็ติดตั้งให้นะคะสำหรับโครงนกแล้วก็ เครื่องยนต์นะคะคูโบต้าเครื่องยนต์โกลเด้นโบนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่เดี๋ยวเจอกันที่บ้านจ้ะเอากล่องไปด้วยไหมกล่องขึ้นรถตัวเองเลย จ้ะ ยกกล่องกลับบ้านนะคะส่วนตัวรถนี้เราไปส่งให้นะคะลูกค้า สนใจติดต่อ 097-971-2677 นะคะมีระบบผ่อนดาวให้กับลูกค้าภาคอีสานนะคะ โอ้ท่อสุดยอดเลยนะคะเสียงท่อ ท่อซิ่งตัวนี้ 1,200 บาทนะคะ ราคาท่อซิ่งตัวนี้ 1,200 บาท ใส่กับรถย่ำนาเท่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะ จะส่งลูกค้าจังหารนะคะ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Golden Bow 155นะคะเป็นของพี่ชายมาจากอำเภอเสลภูมินะพี่เนาะ มาจากเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จ้ะ มารับ Golden Bow 155นะคะ เราจะประกอบและติดตั้งให้ไปกับโครงนก NT 141นะคะ พี่เอาวงล้อนี่เอาเป็นใบ5วง30ใช่ไหม เพราะ141มันจะมีใบ5ใบ6
ใบหกครับ
ใบ6พี่เดินไปดูตัวนั้นก่อนก็ได้ด้านหลัง นะคะแกะกล่อง Golden Bow ประกัน1 ปีค่ะ วันนี้เป็นคลิปวันที่4 ธันวานะคะของขวัญนะคะมอบให้คุณพ่อนะคะลูกค้าที่ มีคุณพ่อเป็นเกษตรกรนะคะอยากเอาไปซื้อทำนาย่ำนานะคะถ้าคุณพ่อได้รับชุดย่ำนาคงดีใจมากนะคะ ก็มีปลายท่อนะคะส่วนน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็มีวินแถมให้นะคะสำหรับเครื่อง Golden Bow 155แถมวินแถมน้ำมันเครื่องเป็นโปรโมชั่นนะคะ ในกล่องมีเสื้อด้วยนะคะมีประกัน1 ปี บรรยากาศร้านสมคิดนะคะ พี่ชายก็เดินทางมารับจากเสลภูมินะคะ นี่ค่ะพี่ตัวนี้จะเป็นใบ6ค่ะใบ6จะเป็นวง27ค่ะเป็นของตรานกเลยอันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ล้อนี่คุณพี่ก็เลือกเลยว่าจะเอาใบ5หรือใบ6ค่ะ บรรยากาศร้านสมคิดนะคะวันที่4 ธันวาค่ะ อันนี้เป็นนก141นะพี่จอยช่างบอล ใส่กับ141ล้อ6ล้อ6นิ้ว เครื่องยนต์โกลเด้นโบนะคะ อะไหล่ใช้ตัวเดียวกันกับคูโบต้าได้เลย มาฟังเสียงเครื่องโกลเด้นโบใส่ท่อนะคะโอ้โห สุดยอดเลยนะคะท่อซิ่ง ตัวนี้ราคา 1,200 บาทนะคะส่วนตัวเครื่อง Golden Bow นะคะตัวนี้นะคะ 29,500 บาทนะคะ เป็นไงพี่ ได้เนาะเสียงเนาะโอเคอยู่เนาะ เราประกอบติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะคะตัวน้ำมันเครื่องตัววินนี้แถมให้นะคะในราคา 29,500 บาท โอ้ ถูกใจสายซิ่งเลยนะคะสำหรับท่อนะคะ ใจสายซิ่งเลย เครื่องยนต์โกลเด้นโบเราก็ยังมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าที่จะมาเลือกซื้ออยู่นะคะ ตัว155เป็นตัวจัดรายการเลยไปใส่รถย่ำนานะคะใช้ใส่อีแตนนะคะได้สบายนะคะสำหรับเครื่องยนต์โกลเด้นโบ155นะคะมีประกัน1 ปีนะคะ ร้านเราก็มีช่างไว้บริการนะคะ ช่างก็มีไว้บริการนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องอะไหล่นะคะ มีแน่นอนนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow ก็ใส่กับคูโบต้าได้เลยนะคะอะไหล่นะคะ ร้านเราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเครื่องยนต์ Golden Bow นะคะ ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าสนใจก็มีระบบผ่อนดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าเขตพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ดาวน์ 10%นะคะ สมมติตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ Golden Bow ราคา 29,500 นะคะ ลูกค้านะคะ ดาวน์เพียงแค่ 2,950 บาทนะคะ แล้วก็ส่งเป็นรายเดือนนะคะ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะคะ 097-9712677 ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า